ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะต้องไปยืนยันตัวตนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
มีคุณป้าท่านหนึ่งคุณบรเมศ ท่านก็คงไปเดินทางจากบ้านไปไปธนาคารปรากฏว่าธนาคารรับคิวจำกัด แล้วท่านก็แบบโวยวาย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าอันนี้เห็นใจเลยนะคะว่าเอาอุตส่าห์เดินทางมา
อืม
จากต่างบ้านต่างอำเภอมามาธนาคารเมื่อมายืนยันตัวตน
มาแล้วก็ เสียเปล่าอีก
แต่แบงก์บอกว่าอ้าวหมดคิวแล้วเนี่ยทำให้แกไม่ได้แล้วแกก็โวยวายแล้วก็หลายหลายพื้นที่ก็เจอปัญหาแบบนี้แต่จะบอกว่าตอนนี้ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทราบปัญหาเหล่านี้แล้วนะคะก็เลยมีการสั่งการค่ะสั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหามาตรการเลยนะคะต้องแก้ไขเรื่องนี้โดยด่วนนะคะให้ยืนยันตัวตนได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นทำยังไงก็ได้ ให้ไปเพิ่มคิวก็ได้เปิดจองคิวล่วงหน้าก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่แก้ไขปัญหานี้กับประชาชนเพราะว่าเขาไม่อยากให้ประชาชนมาเจอสภาพปัญหาที่มันเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ
อ่า คือท่านก็ให้นโยบายไปนะ
ค่ะ
จะให้นายกไปออกแบบว่าเธอต้องจัดคิวแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแต่ว่านายกรับรู้ปัญหาของพี่น้องประชาชนว่ามีปัญหาในการเข้าคิวนะครับทาง
อ่ะ รับรู้ ค่ะ ค่ะ
ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยหรือหน่วยงานที่รับยืนยันตัวตนเนี่ยก็ต้องไปคิดวิธีการทำยังไงให้ชาวบ้านสะดวกมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ